สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับ แล้วก็อยู่กับผม Pingac นะครับผม ก่อนจะเข้ารายการไปก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกคนครับที่สนับสนุนนะฮะทำให้เราอยู่ด้วยกันไปได้นานๆครับรวมถึงคนที่เข้ามาดู Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับทุกช่องทางเลยขอบคุณมากๆครับผม โอเคกลับมาอยู่กับ Solor แล้วก็ Dream ฮะรายการ ที เอส แอล ซีซั่นแปดเหมือนเดิมครับรอบสามสิบสองคนสุดท้ายฮะแพ้ตกสายล่างครับชนะก็ไปต่อครับเป็นการแข่งขันซีรีส์แบบ Best of Three ครับนี่เป็นเกมแรก เราก็อยู่กับ Solor ครับ ผู้เล่น Blue Zerg ฮะขวาบนของแผนที่ครับผม Atmosphere Atmosphere ค่อนข้างจะ expand ไปในแนวระนาบด้านข้างฮะ นี่ครับ Dream ฮะ Red Terran ครับซ้ายล่างของแผนที่ครับผมปิด ramp ละ เจอ Zerg แบบนี้ก็รีบๆฮะรีบๆปิด ramp วางหนึ่งแก๊สไป Reaper ครับ น่าจะเป็น Reaper นะ ทางฝั่งนี้ก็สิบหก Hatch นะฮะ ก็ต้องมารอดูกันครับว่าจะใช้ความได้เปรียบของ map ยังไงเอ่ยฮะ ground unit เดินค่อนข้างลัดเลาะเลยฮะสังเกตใน minimap ด้านล่างนะ มันไม่ได้เดินไปหากันตรงๆเลยครับเดินอ้อมคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมา ยกเว้นจะทำลาย wall ตรงนี้ฮะที่ Overlord บินผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ครับ น่าโอเคทางฝั่ง Solor ก็เลยเลือกหยิบเป็น Reaper แทนครับโดดขึ้นโดดลงแทน โอเคหนึ่งแก๊สหนึ่ง pool มา Dream ก็ตาม timing นะลง Command Center ที่สองครับ Command Center แรกก็อัพเป็น Orbital Command ครับแล้วก็ส่ง เอส ซี วี ไป Scout อย่างไวเลย เขาพยายามเดินเช็คนะเผื่อเจอ Proxy Hatchery อะไรอย่างนี้ฮะ แล้ว Reaper ก็มาแล้วครับเนี่ย Scout ซ้ายเห็นไหม จุดสังเกตก็คือ เอส ซี วี Scout ซ้ายครับ Reaper วิ่งขวาก็จะได้ดู map ได้ทั่วๆด้วย โอเค Reaper มา Zergling ยังไม่มาฮะแต่ Queen กำลังจะมาแล้วมีอะไรป้องกัน base พอดีอ๋อ Zergling มาแล้วกรุ๊ปหนึ่งพอดี ก็ ต้อง kite เอาครับต่างฝ่ายต่าง kite เอา หลบ bomb ได้สวยนะ เข้ายังไม่ถึงแนว mineral line สักเท่าไหร่ครับก็ต้องกระจาย damage Zergling มา Queen มาแล้ว Reaper นะต้องถอยออกมาจากแนว creep ก่อนฮะ ตัวกัน Reaper ชั้นดีเลยครับ Queen ยืนจังก้าอย่างนี้ Reaper เข้าไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่ได้มี ramp ให้โดดเข้า base หลักด้วย ก็แทะเปิดทาง ramp ให้มันกว้างๆฮะ ทางฝั่ง Solar แล้วก็ expand hatch ที่สามแล้วด้วยครับ Dream ก็น่าจะเห็นข้อมูลตรงนี้ละ เนี่ยแซวแซว เอา Queen มาไล่ฮะ แต่ Queen ไล่อย่างงี้ก็เหนื่อยนะครับ Queen มันเดินช้า โอเคแล้วสลับ tech กันมาครับ Reactor เสร็จแล้วใช่ เร่งมาเป็น Double Hellion เหมือนเดิมครับ พร้อมกับสร้าง Command Center ที่สามฮะ พร้อมจะยกไป Expand ต่อหนึ่งแล้วก็ขึ้น Starport มา เปิดเกมอย่างต่อเนื่องครับ Dream ฮะ ไม่ให้ Solar ได้หายใจหายคอเลย harass รัวๆเผื่อกัดตกอะไรอย่างนี้ มาละ สำหรับ Solar ก็พร้อมรับอยู่แล้วครับสาม Queen เอาอยู่นะ แต่สิ่งที่อยู่ใน Production Line นะสิ ต้องดูว่า Solar ทราบหรือเปล่า เขาเลือก unit harass มารัวๆเลยครับ ต่อจาก Reaper ก็มาเป็น Hellion ฮะ Hellion เสร็จนี่ดูใน Production Line จะ Mass Up Hellion มารัวๆเลยครับ ไม่รู้จะไป Armory แล้วก็เป็น Hellbat หรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆคือ Banshee กำลังจะมาแล้ว และดูว่า มีแต่ Queen อะเออ Queen Overseer ก็ยังไม่มีแล้ว ในส่วนของ Spore Crawler ที่จะวาง ใน แนว Mineral Line ก็ยังไม่เห็นนะ หลอกล่อความสนใจอยู่ครับ Dream ตอนนี้ที่หน้าบ้าน Hellion วิ่งอ้อมซ้ายมา วิ่งอ้อมซ้ายมาหาเหลี่ยมเข้าไหมยังมะ Queen มาดักรอแล้วครับ ก็ยังไม่เข้าไปเหมือนกันฮะ หาเหลี่ยม run by เหรอแต่ Queen มันก็เร็วนะ ไม่ใช่ไม่เร็วครับ ใน creep อย่างนี้ ยังเข้าไม่ได้ครับ Dream ด้วย map ด้วยแหละเห็นไหมฮะ เหมือนมันจะเข้าได้หลายทางก็จริงแต่สุดท้ายมันจะมาคอขวดตรงนี้ครับ หรือว่าจะเข้าทางนี้ อ่าวนขวามาแล้ว ก็ยังว่าเจอ Zergling run by ไปโอ้โหดีฮะยังปิด wall ได้อ่าแต่เขาเห็น Banshee แล้ว ต้องเอา Banshee มากันแบบนี้ครับ แล้ว Hellion ต้องกลับมาเลยฮะ เพราะ Mineral Line ตรงฐาน Expand ล่าสุดนี้การป้องกันไม่มีเลยครับ โอเคก็แลก supply กันไป สามร้อยต่อร้อยห้าสิบฮะ income ตอนนี้มาทางฝั่ง Solar นะ จากจังหวะเรียก mule นั่นแหละครับ army ค่อนข้างสูสีกันอยู่ แล้ว Banshee มาแหละ แต่เขาทราบก่อนแล้วอ่ะ Queen น่าจะเอาอยู่ต้องดึงซ้ายดึงขวาครับ ไล่เคลียร์พวก creep tumor ไปก่อน ดึง mana queen นะเออดึง mana queen energy ฮะดึง energy queen แล้วตรงเนี้ยพอเขาทราบข้อมูลก็ วาง spine crawler ดักไว้แล้ว trade เลือดกันไปครับ ด้วยที่ trade ก็แลกกับโดรนนะได้มาสอง unit ตรงนี้ก็มี spore crawler ดักอยู่แล้วครับ แต่พอลำเดียวอ่ะมันต้องยิงยิงสองชุดไง ชุดเดียวโดรนไม่ตายแล้วลำนี้กำลังจะระเบิดนะก็เอากลับไปซ่อมก่อนหรือเปล่า ก็คือพยายามจะ harass อย่างต่อเนื่องเลยนะ Dream แต่ก็ยังไม่สำเร็จผลครับ Solar ก็ comp มาเป็นในส่วนของ Baneling มาแล้ว เจอ Terran ไว้ระเบิด wall ฮะ ยังไง ยังไม่ได้เสีย unit อะไรหลักๆ ได้ Zergling ไปครับ เมื่อสักครู่นี้ พยายามกดกดหน้าบ้านรัวๆครับ Dream แต่ถามว่าทำให้ Solar เสียจังหวะ supply ไหมก็ไม่นะ income ก็ไหลไปเรื่อยๆแล้วครับสี่ base ไปแล้ว แล้วก็นั่นแหละครับ พยายามทำให้ map advantage มาทางฝั่ง Zerg ครับ เปิด wall ให้หมดครับ จะได้ล้อมได้ จังหวะนี้โดนล้อมก็ขึ้น Medivac ไป มากันใหม่ ต้องหาตัวจัดการ Medivac ฮะ Viper หรือว่าจะเป็น Corruptor อะไรก็ได้ครับ โอ้ อาศัยปริมาณว่ะ ก็ไม่ยอมฮะ อ่าแต่จากฝั่ง Dream อะ comp ใหญ่มาแล้วครับ Hellbat กับ Siege Tank นะมาเติมแนวหลังครับ ตรงนี้ก็ม็อบ Baneling มาเพิ่ม แล้วเหมือนจะมี Infest มาด้วยฮะ เห็น Infest Den มาอยู่ แต่ทางฝั่ง Dream ครับ บุกแล้ว ยังไงฮะ กดดันเข้าใส่ ฐาน expand ยังไงคือ map เนี่ยมันจะเจอฐาน expand ก่อนอยู่แล้วครับ มันจะบุกเป็น step อะมันจะไปบุกไปฐาน tech เลย น่าจะต้องเป็น air unit แต่ทางฝั่ง Solar เลือกสวนว่ะ แล้วมาเจอ wall ครับ <laughs> wall supply depot อ่ะ ดูที่การตัดสินใจล้วนๆแล้ว คือทางฝั่ง Dream ก็ทราบเหมือนกัน เพราะมีสาวว่าแต่ขากลับ ยังไงล้อมจับล้อมมาจังหวะนี้ดู supply นะฮะ ว่าใครได้ใครเสียอะไรไงครับ Dream ฮะเจ็บหนักเลยครับ เจ็บหนักมากๆ supply drop ไปฮะรอดไปเพียงแค่ Medivac สองลำเท่านั้น งานนี้มาดีมากเลย ไม่ได้มี Widow Mine คอย zone up พื้นที่ให้ด้วยครับ แล้วทางฝั่ง Siege Tank อ่ะเจอล้อมเข้ามาไวพอเข้าไปในในใน creep tumor เขาอ่ะเออแล้วก็ไม่ได้มี vision ที่เพียงพอครับ พอเจอวิ่งสวนเข้าใส่ Siege Tank ที่ยังไม่เปิด siege mode ก็กลายเป็นขนมของ Zergling ไปเลย ดึง supply ได้ดีเลยนะ โอ้โห ได้ Hellbat ไปหกได้ Siege Tank สามฮะ แค่นี้ก็น่าจะคุ้มละ อ่าแล้วไหลมาต่อเลยครับ ทางฝั่งโซล่า ก็ได้แต่หนีครับ ตอนนี้ ไหลมาได้ Siege Tank ต่อ ไง drop Marine ลงมาสู้ฮะ โอเค Marine มาเติมแล้ว กลับแล้วครับ คุมละ ได้ Siege Tank แบบนี้ แอบเสีย Overseer ไปตกรถครับ จาก Dream กดเขาอยู่ดีๆฮะ โซล่าฮะ อาศัยความ Zerg ครับ ถ้าหยุด Zerg ในการ control map ไม่ได้มันก็จะแบบนี้ฮะ แล้วจะเจอ overrun เรื่อยๆ มาละ โอเค แก้เกมด้วย Liberator ครับ แล้วก็หนีเหมือนเดิม โอ้รอบนี้หนีได้แค่ลำเดียวด้วย โอเค มีติดติด comp เพิ่มมาเป็น Hydralisk แล้วฮะ มีตัวเก็บพวก Air Unit และ Banshee Medivac อะไรแบบนี้ โดนแล้ว โอ้โห โอ้โห ไหลไปที่ อืม Mineral Line เรียบร้อยเก้า unit ครับ Supply drop มา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครับผม ทางฝั่ง Dream เริ่มเจ็บแล้วนะ เออ เริ่มสะเทือนแล้วนะ Worker drop แต่ไม่เป็นไร ถ้า Terran Worker drop ยังไงขอให้มัน expand ได้ตาม timing แล้วก็มี Orbital Command ที่เพียงพอฮะ เขาก็แก้เกมด้วยมิวได้ ในเรื่องของ income นะ เอ่อฝั่งฝั่ง Solar Supply Max แล้วครับ เป็นเกมที่กดดันของทางฝั่ง Terran และปล่อยให้ Zerg Supply Max แล้วก็เงินลอย รวมถึง expand ได้อย่างไม่จำกัดอย่างนี้ เรียกได้ว่าเข้าทางโซล่าสุดๆแล้ว เหลือแค่นวดครับ ว่าจะเข้าทางไหนจะปิดเกมทางไหนครับ จะรุกคาดแบบไหน อ่าแล้ว Viper มาแล้ว พร้อมสังหารเลือกเหยื่อ ไหลเข้ามาจังหวะนี้ยังไงล้อมจับเรียบร้อยครับ แตกฮะ โอ้โห แตกเรียบร้อย ไหลเป็นสายน้ำเลยครับ โอ้โห Command Center ระเบิดไป Supply drop มา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ครับผมทางฝั่ง Dream เจ็บมากๆ แล้วนี่แหละครับ พลังของ Solar Zerg ครับ max up กลับมาอย่างไวฮะ นี่ก็พลัง Terran ครับ มิว เร่งเงิน ถึงเราจะเสียในส่วนของ Command Center ไป โอ้แล้ว marine late game เริ่มมีพลังแล้วไง เห็นไหมยิงยิงกับ Queen มี Medivac ค้ำหลังนี่ชิวๆเลย พยายามจะ push คืนกลับมาบ้างครับ แต่ด้วย supply ที่ตามอยู่ขนาดนี้โซล่าไม่น่าจะกลัวอะไรครับเพราะ Overrun เข้าใส่ทันทีรอบนี้มี Lurker มาด้วย เรียบร้อยไป siege tank ฮะ ไม่มีที่ยืนในสังคมเลยครับเกมนี้ แล้วก็ยังไงเอ่ยฮะทางฝั่งโซล่าครับ มาต่อ Liberator เปิด Defensive Mode มาครับ แต่มี Viper กับ Hydralisk นะ โอเค โอ้โห ไม่ไม่ได้มีใครเกรงกลัว Defensive Mode เลยครับ แล้ว Viper ยังไงดึงให้มันเสียจังหวะเล็กน้อยครับ แล้ว Lurker ก็ไหลเข้าไปสุดท้ายฮะ เจอ Poison ครับ เจอปลาพิษแตกไปฮะ แล้วก็ไหลมาต่อที่อีก base หนึ่งโอ้ Dream น่าจะยอมแล้วฮะ ผมว่าต้องมอบว่ะ อย่างนี้ต้องมอบแล้ว เหลือครับ เหลือแค่ปุ่ม G ปุ่ม G บางๆ แค่กดปุ่มเดียวสองทีเท่านั้น <laughs> โอ้ ยากอะ่ะ ผมมองว่ายากมากเลยนะ เออ ในรูปเกมแบบนี้ครับ อิน income ตาม supply ตามฮะ ดูฮะ income ไม่เหลียวมาแดงเลย และ army แดงก็ drop ด้วย และ map ด้วยครับ หรือว่าจะมีปาฏิหาริย์พลังแห่งมนุษยชาติ อืมมันไม่ได้ฮะ <laughs> มันไม่ได้ ดู แล้วรอบนี้มัน comp Hydralisk ยับยับเลยฮะ Hydralisk ครับ ยิงแรงยิงไกลครับ แต่ตัวบางครับ เขาก็เลยมักจะมี Zergling อะคอยตันหน้าไว้ให้ครับไปไปรับ damage นั่นเอง เออ แล้วตัวเขาจะเป็นตัวยิงแถวสอง โอเค พูดนานๆเราจะเห็น Zerg เจออะไรแล้วแบบ supply loss มันไม่ได้ห่างมากครับ เพราะว่าทางฝั่งโซล่าขย่มอย่างเดียวเลยฮะ ตั้งแต่เข้าสู่ช่วงนาทีที่สิบมานี่เรียกได้ว่าวิ่งเข้าใส่สนุกสนุกไป เอาครับ Dream โดนนวดแล้ว ดูว่าจะแก้รูปเกมกลับมาได้หรือเปล่านะ นี่เป็นเกมในฝันของผู้เล่น Zerg เลยครับ ได้คุม map supply นำ income นำแบบนี้ แล้วก็วิ่งเข้าใส่รัวๆครับ unit unit ตายสร้างใหม่ mass up Zergling ขึ้นมา หกสิบสอง unit พร้อมกันครับ พร้อมกับในส่วนของ Hydralisk ครับ มา Dream ดูเหมือนจะกันได้แต่ก็กันไม่ได้นะ เสียฐาน expand ทางฝั่งขวาไปด้วย Lurker ครับ เสียแนว mineral line ไปแล้วครับ income drop มาเหลือ เก้าร้อย กว่าเท่านั้น โอ้ว่า The Last Hope ครับ พยายามจะลุกคืบคืนกลับไปฮะด้วย comp นี้ แต่ Lurker ก็มาครับเนี่ยทิ้งไว้หนึ่งตัวที่แนว mineral line ก็เจ็บแสบแล้ว โอเคพยายามจะ push มา ข้างในเขารออยู่ลืมเลย supply max รอแล้วครับโซล่าแล้วเสีย Overlord ไป supply block กันมาแต่หาได้สนใจไหมครับ ถ้าเคลียร์ army นี้ได้ Dream น่าจะต้องมอบจริงๆแล้วล่ะฮะ จี จี ครับผม เป็นทางฝั่งโซล่าครับ ปิดเกมแรกไปได้ครับ ในซีรีส์แบบ Best of Three นะ รอบสองคนสุดท้าย แล้วเจอกันที่เกม สอง ครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่มีกำลังและอยากจะสนับสนุนให้ช่องอยู่ไปได้นานๆก็กดสมัครนะครับ แบบธรรมดาเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ รวมถึงแบบเบิ่มๆฮะ แจ้งความประสงค์ได้นะครับ ว่าอยากให้ขอบคุณออกสตรีมหรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าไม่อยากก็แจ้งได้ครับ บางทีสนับสนุนมาเออพี่ผมอยากสนับสนุนพี่แต่ไม่ได้อยากออกสื่อก็ก็แจ้งได้ครับผมยินดีทางแฟนเพจเลย